แพทริเซีย อัปเดตภาพหลังคลอด สิบ วัน หลายคนโฟกัสที่ตัวแม่
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
แพทริเซีย อัปเดตภาพหลังคลอด สิบ วัน หลายคนโฟกัสที่ตัวแม่ เผลอแป๊บเดียว คุณแม่ป้ายแดง แพทริเซีย กู๊ด ก็คลอดลูกสาวคนแรก น้องเอลิเซีย ได้ครบ สิบ วันแล้ว แถมคุณแม่ก็โชคดีมากๆ เพราะมีน้ำนมให้ลูกสาวเยอะเลย โดยล่าสุดแพทริเซียได้โพสต์ภาพลูกสาวตัวน้อย น้องเอลิเซีย ที่นอนในรถเข็น คุณแม่และคุณพ่อโน้ตวิเศษได้พาลูกสาวไปโรงพยาบาล กับภาพและคลิปที่เขียนแคปชั่นไว้ว่า ครบ สิบ วันแล้วค่ะ พาน้องมา follow up กับคุณหมอกัน และงานนี้ทำเอาแฟนๆ โฟกัสทั้งคุณแม่ที่สวยงามและคุณลูกสาว ก็น่ารักน่าเอ็นดูด้วย เช่น คุณแม่หลังคลอดสวยมากเลยค่ะ คุณแม่ยิ่งมีลูกยิ่งสวย เอ็นดูน้องมาก น่ารักจัง เอ็นดู คิ้วมี เหมือนน้องเกลตอนเด็กค่ะ นิ้วยาวมากเลยลูก ละมุนมากเลยค่ะ น่ารักจริงๆนะคะ คุณแม่ลงคลิปน้องเยอะๆนะคะ คุณแม่น่ารักมากๆ และสวยมากเช่นกันนะคะ น่าเอ็นดูที่สุด คุณพ่อดีเด่น มีเวลาให้ครอบครัวตลอดเลย น่ารักมาก คุณแม่สวยมาก แฝดพ่อโน้ตจ้า ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ